แม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดในภาคเหนือของประเทศไทย มีความโดดเด่นหลายลักษณะ โดยเฉพาะสภาพภูมิประเทศ ความหลากหลายด้านวัฒนธรรม และความหลากหลายของประชากร จากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ นับเป็นจังหวัดที่สถิติน่าสนใจหลายอย่าง เช่น มีประชากรเบาบางที่สุดในประเทศ และมีประชากรน้อยมากเป็นอันดับ 5 ในขณะที่มีพื้นที่มากเป็นอันดับ 8 ของประเทศ คำขวัญประจำจังหวัด หมอกสามฤดู กองมูเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดี ประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตอง ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นจันทร์หรือกระพี้จันทร์ ดอกไม้ประจำจังหวัด ดอกบัวตองหรือพอหมื่นนี จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีทั้งหมด 7 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวม อำเภอปาย อำเภอแม่สะเรียง อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอสบเมย และอำเภอปางมะพร้า สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของแม่ฮ่องสอนได้แก่ ทุ่งดอกบัวตอง ดอยแม่อูคอ ที่มีดอกบัวตองบานสะพรั่งในช่วงฤดูหนาว ปางอุ๋ง ทะเลสาบสายหมอกที่สวยงาม บ้านรักไทย หมู่บ้านชาวจีนยูนนานที่ตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำ วัดพระธาตุดอยกองมู ปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมือง และถ้ำหลอดที่มีลำห้วยและโลงผีโบราณ นอกจากนี้ยังมีสะพานซูตองเป สะพานไม้ไผ่ที่ทอดยาว สะพานประวัติศาสตร์ปาย และแกลนแคนยอนเมืองปาย
EP หน้าจะเป็นจังหวัดอะไร รอติดตามได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย